ผมเจอพวกคอมเมนต์แบบนี้บ่อยมากเลยนะครับในเพจของผม อยากได้โน่นแต่ไม่มีตังค์อยากได้นี่แต่ไม่มีตังค์ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณพูดคำนี้บ่อยๆ คุณก็จะไม่มีตังค์อยู่นั่นน่ะ คุณก็จะจนลง ผมบอกได้เลยว่าคำพูดของคุณนี่มันคือมันมีพลังอย่างมาก และมนุษย์ทุกคนจะต้องรับผิดชอบคำพูดของเขา เพราะคำพูดที่ออกจากปากคุณมันเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นนะคุณต้องเปลี่ยนคำพูดมัน ถ้าเกิดเราเราอยากจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เปลี่ยนคำพูดนั้น สมองของคุณมันคือคอมพิวเตอร์ มันจะ รับคำสั่งทุกอย่างและหาทางทำมัน ถ้าคุณแค่เปลี่ยนคำว่าไม่มีตังค์เป็นคำว่าฉันจะหาตังค์มาซื้อมันได้ยังไง ฉันอยากได้นี่ ฉันจะหาตังค์มาซื้อมันได้ยังไง มันสมองคุณซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะหาวิธีจนได้ ลองทำดูนะครับ แต่จะมีอีก step หนึ่งที่มันจะเจ๋งยิ่งกว่านั้นอีก ซึ่งผมทำ ผมจะไม่ได้เอ่อเอาแค่ว่าจะหาตังค์ซื้อแค่สิ่งนี้ แล้วเดี๋ยวอันต่อไปก็ต้องมาหาตังค์ซื้ออีก ผมจะคิดอย่างนี้เลย ฉันจะรวยแบบไม่ต้องคิดเรื่องตังค์อีกแล้วตลอดชีวิตได้ยังไง แต่ก่อนผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะสิบปีที่แล้วไม่ใช่เป็นแบบนั้น แต่พอเปลี่ยนแค่คำพูดอันนี้ มันสมองของผมหาวิธีที่ทำยังไงที่ตัวเองจะมีจนเหลือเฟือ นึกอะไรอยากซื้ออะไรมีได้หมดเลย นึกอะไรอยากซื้ออะไร เหมือนกับมันไม่เป็นประเด็นไม่ต้องคิดมากมันทุกอย่างเป็นเศษเงินหมด ผมซื้อที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยเศษเงินของผมแบบไม่ต้องคิดมากซื้อเงินสดเลย นี่แหละครับ มันสมองคุณมันรับคำสั่งหมด จงเลิกพูดคำประเภทนี้คำไม่มีตังค์ เปลี่ยนเป็นคำว่า ฉันจะหาเงินมาซื้อได้ยังไง หรือดีกว่านั้น ฉัน จะรวยจนไม่ต้องคิดเรื่องเงินตลอดชีวิต ได้ยังไง นึกอะไรได้ ซื้อได้หมดเลย ผม Bundit Ungrangsee Branding Genius ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ